สวัสดีจ้า วันนี้ สัญญาจะมาสระผมครับพี่น้องค่ะ ก็เกือบ สองอาทิตย์แล้วอะสองอาทิตย์กว่าเลยยังไม่ได้สระผมตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลยไม่ได้สระผมครับวันนี้ก็ได้เวลาสระผมเพราะว่ามีมีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า สัญญาต้องหากะละมัง แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ สระนะคะพี่น้องคะก็ทำตามที่พี่เขาบอกก็เลยแบบว่า วันนี้ถึงเวลาสระผมคันมากเลยพี่น้องขา ยังปวดอยู่จ้ะ นี่ล้างแผลทุกวันนะคะพี่น้องขา ยังปวดอยู่ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า <laughs> พี่น้องจ๋า นี่ ผ่า ใส่เหล็ก ค่ะพี่น้อง จ้าเดี๋ยวไปสระผมกันเลยเนาะ ก่อนสระผมโอ๊ยตาย ปวดดังไปในบ้านโอก ยืนตัวนี้ เจ็บเจ็บหัวเจ็บขามากเลย เบาๆ อย่าดิ อืม อืม ไหนนะ ไม่ได้อ่ะ อืม แค่นี้แหละอ่ะ มา โอ้ยอย่าให้มันกระเด็นสิ อืม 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 ไม่หมดหรอก นู่นแหละ อย่าให้เหล็กใส่ให้มันเต็มที่ปุยมันจะหกข้างๆโลก อะไรวะเนี่ย พริก ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่น้อยๆ เออ ขยับมา ปิดก่อน ปิดก่อน สระได้แค่นี้แหละทาง สระได้แค่นี้เลยพี่น้อง ขอให้ได้ได้สระครับพี่น้องขา ให้ลูกช่วย นี่ค่ะ ขอให้ได้สระ <laughs> มันคันมากเลยพี่น้องเอ้ย ทรมานมากเลยพี่น้องทรมานจริงๆเลย ขาหักทรมานมากเลย ขยับ เดินระวังด้วยนะคะพี่น้องค่ะดูแลตัวเองด้วยสัญญาที่เป็นน่ะเพราะสัญญาขาอ่อนไง หัวเข่ามันอ่อนไม่มีแรงมันฟลุกไปเลยค่ะ แตกสองท่อนเลยค่ะพี่น้องใส่เหล็กดามทั้งสองท่อนพี่น้องค่ะ น่ากลัว นี่ อันนี้ก็ น้อง เพื่อนนั่นแหละ น้องนั่นแหละ เอา ไอ้ แกงมาให้พี่น้องขาแกงมาให้ <laughs> แต่สัญญากินกินปลาร้าไม่ได้พี่น้องขา ยังกินปลาร้าไม่ได้เพราะว่าควบคุมอาหารนะคะควบคุมอาหารทางทางแผลนะคะพี่น้องค่ะถ้ากินแบบว่าไม่ควบคุมนะแผลมันจะเน่าได้นะคะพี่น้องขานี่เรื่องจริงนะ นี่เรื่องจริงนะคะพี่น้องค่ะ ไก่เขาก็ไม่ให้กินนะคะไก่ ไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลาร้าของหมักของดองนะคะพี่น้องก็ อย่ากินนะคะพี่น้องค่ะอย่ากินค่ะเพราะว่า เพราะว่าเราเราเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมามันมันมันทรมานกับตัวเรานะคะพี่น้องค่ะมันทรทรมานกับตัวเรามาก จริงๆ นั่นแหละก็เลยว่า ไม่อยากจะ กินอะไรที่ ที่เป็นเป็น เขาเรียกอะไรนะ สำแดงอ่ะสำแดงอ่ะ สำแดง จากแผลนะคะพี่น้องค่ะทำไมหมอถึงไม่ให้ทำแผลเอง โรงพยาบาลทำไมถึงไม่ให้ทำแผลเองเพราะว่ากลัวติดเชื้อนะคะถ้าติดเชื้อขึ้นมานี่จะ ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งจะแย่เลยได้ตัดขาแน่ๆค่ะนี่เรื่องจริงหมอเขาบอกมาอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ เราต้องดูแลแผล อย่าเปิดแผลเอง อย่าทำแผลเอง ไกลแค่ไหนไปอนามัยต้องไปนะคะพี่น้องค่ะดีนะ สัญญามีมีน้องชาย อุ้ม ขึ้นรถไปทุกวัน ตอนเช้าแปดโมงแปดโมงกว่า ก็ล้างเสร็จก็กลับบ้านนะครับพี่น้องค่ะ ตรงนี้แหละ ถ้าสัญญาอยู่คนเดียวนะสัญญาไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับพี่น้องค่ะ แผลห้ามเปิดเอง ห้ามทำเอง จนกว่าหมอ หมอจะนัดไปตัด ไปตัดที่แม็กเขาแม็กออก ที่เขาแม็กไว้นะคะ นั่นแหละ ทนค่ะพี่น้องค่ะทรมานต้องทนนะคะ ทรมานมากเลย วันนี้ก็ได้สระผม นิดหน่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น <laughs> โอเคครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สัญญามานิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะเผื่อ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเออ สำหรับให้กำลังใจสัญญา ทุกท่านเลยนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณที่สุดเลยค่ะ